ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาจะพาไปสัมภาษณ์หลังเลขออกของพ่อทองสุกนะคะพ่อทองสุกเพิ่นถูกกับปู่ขาวนี่นะคะ ปู่ขาวคลิปแรกโค้งแรกมีสองสินนะคะสินแรกนี่เป็นวันที่ 18พ่อทองสุกเป็นผู้จับปิงปองได้ 101ข้างล่าง 09 ออก 09 ตรงๆนะคะสินโค้งสุดท้ายนี่แม่ใจนะคะแม่ใจเป็นคนจับได้ 413 กับ 26 นะคะบ่เข่านะคะ เข่าสินแรกนะคะ จะพาไปถามน้ำกันว่าพ่อทองสุกโชคดีบอนะคะ แล้วต่อมานี่ก็จะเป็นวันที่ 20 นี่ลงคลิปของพ่อโกนะคะ หรือยายโกนี่นะคะ เพิ่นบอกว่าเพื่อนเพิ่นตายแล้วมาบอกเลข 88 นะคะ แต่ว่าอายุเพื่อนที่ตายใน 63 ปีนะคะ เลขออก 063 นะคะเราก็จะพาไปสอบถามน้าจอยนะคะน้าจอยเพิ่นใหายคลิปแรกเลขสามีเพิ่น82 กับ 88 แต่ว่าน้าจอยฝันว่ารถถอยส้นกำแพงทะเบียน 2409 นะคะ ผ่านมาสองมือรถก็ถอยส้นจริง ๆ นะคะ ปรากฏว่าออก 09 ล่างตรงๆนะคะ แนวทางของน้าจอยเข้าคลิปแรกเด้อค่ะ เราจะไปสอบถามน้องกันว่าน้าจอยโชคดีบ่นะคะ
อืม
ยายลักอะ
อืม
เอามาแต่ไส
แล้วอันมันสินน่ะเราก็เป็นอยู่วัดนั่นแหละแล้วเราซื้อ053ให้แน่พะนะป๊าดหัวใจสิถือไหว้เลยว่ะ
แต้มเดียว
แต้มเดียว
เจ้าซื้อ053
ซื้อ053ให้เรามื้อเช้านี่
บัดนี้เลขเจ้ากับ73ที่ว่าอันปลามาสามตัวเนาะ
โอ้ แม่นตีให้โอ้ยแทนที่มันสิออก73ก็ไข่แน่เนาะ
บ่ค่ะมันออก053นี่เจ้าก็ได้สามตัวตรงๆหั่นตัวนี่
สามตัวตรงเลย
บัดนี้เจ้าซื้อแต่053กับ73 มันออก063 ที่ว่าไปได้ข้างล่าง09อยู่
แม่น แม่น ได้ข้างล่าง09
โอ้ยป้าดเพิ่นเฮ็ดวิธีเอาติคือได้ใกล้เคียงคักแท้
เพิ่นก็นอนฝันเอาอยู่วัดนี่แหล้ว
053 บ่ นึกว่าเขาเจ้าเฮ็ดวิธี
บ่เพิ่นนอนฝันเอาอยู่วัดเลยแหละ
บ่
ยามมันศีลมื้ออื่นมันศีลใหญ่เราก็สิไปนอนฝันคือเก่าล่ะมื้ออื่นนี่
บ่คันเพิ่นได้แล้วมาแบ่งปันให้เด้อ
ค่ะ
อัน รถคนข้างบ้านถอยส้นกำแพงทะเบียน 2409บัดนี้ฝันแล้วพวกมันจริงบัดถอยส้นอีหลีบัดนี้
เออ แม่น
ฝันก่อน
แม่น
เอาฟาดสังเกตดีๆนะพี่น้องคลิปหน้าจอยมันมักสิเข้าคลิปแรกคลิปโค้งสุดท้ายหันไปดอกเขาบ่ใส่เสื้อผ้า เขาบอกอีหยังหันมาพี่ข่อยบ่หันไปพุ่นเด้
หมู่นี่ หมู่นี่จังไดจังบ่พากันน่ะกลับหัว
เอ้ามื้อนี้จังได๋นอยาเล็ดไปเนาะ อันมันจังไดจังวะ939
มันออก63
มันออก63
หมู่นี่ก็ปึก
เอาปึกจังใดโอ้เจ้าซื้อเลขบ่กลับหัว
อือ
บ่เลขเสียเส้น
ปลาเล็ดเสียเส้น
เอาละเลขที่ว่าน่ะจอยฝันว่ารถเขาเจ้าถอยส้นกำแพงนี่ ปลาเล็ดก็บ่ได้ซื้อบ่
บ่ได้บอกความฝันสู่เราฟัง
บ่รู้จักบ่รู้จัก
โอ้บ่ได้เว้าบ่ได้เว้า ฟาดอันเราเจ้าของรถเพิ่นถือบ่
บ่แม่นเพิ่นถืออยู่ตินะสิ
ถ้าคนซื้อก็ซื้อบ่
แม่นมันถืออยู่แต่เขาเจ้ากินเหล้าอยู่หน้าเฮียนเพิ่นนี่มั้ย
เอ้ยนั่นกินอยู่
รถเพิ่นเนาะ ความเป็นจริงมันมาจากไหนมันคือถอยส้น เจ้าฝันแล้วมันก็ส้นอีหลี
เมียกันเมียกัน
บัดนี้ฝันแล้วมันบ่ว่ารถเพิ่นไหลลงมาต่ำกำแพงเฮียนอันตรงข้ามมันบ่
จ้า จ้า
บัดนี้อีกสองมือมา บัดเพิ่นพระยสิทธิ์ก็ถอยรถต่ำกำแพงเฮียนเขาเจ้าอีหลี
อืม
ก็เลยว่าซื้อ9009ก็นะ ว่ะ
เจ้าถือบนวันนี้นะจอย
ถือ20 บาท
<laughs> ไปว่าอยู่เจ้าแต่ละแต่เก้านี่เจ้าซื้อเลขบ่เกิน20เนาะ
แม่น
โอ้ยสังเกตแล้วคลิปหน้าจอยยามใดมันมาเข้าคลิปแรกเนาะ
อืม
งวดก้อนนี่ก็เข้าคลิปแรก งวดนี้ก็เข้าคลิปแรก ถือ20 บาทอยู่ดีใจน้ำเด้อค่ะ แต่ว่าเจ้าของรถคันเพิ่นจำได้เพิ่นก็ซื้อได้เนาะ
แม่น
เพราะว่ามันถ้าจำบ่ผิดบ่ข่อยมาสัมภาษณ์มื้อเจ้าแต่วันที่20พุ่นแหมคลิปนี้แหม
แม่นอยู่
แต่ต้องงวดพุ่นเนาะ
แม่น
เลขออกวันที่17เลขออกวันที่17เราก็มาสัมภาษณ์วันที่20แหม
แม่น
เลขออกได้แค่3มื้อเนาะผู้ลางคนก็สิลืมมันบ่
แม่น
นะ รถถอยส้นกำแพง2409เพิ่นฝันแล้วก็บัดนี้ได้2มื้อก็ถอยส้นอีหลีเนาะฝันแต่ต้องงวด
อืม
ฟาดฝันแม่นฮะแต่ว่า82กับ88นี่เป็นเลขหน้าป๋องมันบ่
แม่นค่ะ
หน้าป๋องที่ว่าบินอวนมันบ่
แม่นค่ะ
ถ้าข่อยจำบ่ผิดเนาะ
แม่นแม่น อันนี้เป็นเรื่องความฝันจ่อยตอนนี้
เออ เจ้าฝันเกี่ยวรถ
ฝันเกี่ยวรถอัน อาจารย์ศีด ฝันว่า เล่าถอยต่ำ
จ้า
กำแพงเฮียนตรงข้ามแมันบ่
จ้า
บ้านนี้ อันมื้อนั้นเนาะนาลีโทรไปหาอัน
จ้าหาพญาดาว
เนาะ โทรไปหาพญาดาวให้พญาดาวบอกว่าเลขทะเบียน
ตัวใด
อันตัวใดเนาะมื้อนั้นเนาะ
จ้า แมน
บัดนี้มือสองมือต่อมา เราก็มาขี่รถต่ำกำแพงเฮียนหลังนั้นอีหลีแหม
แป๊ดฝันแม่นให้เนาะ
แม่นแล้วซื้ออยู่ติแล้วว่านาซีอันฝันว่ารถเจ้าอันต่ำกำแพงเฮียนเยอะหน่อยดิ
อืม
นี่บางทีล่ะ
อืม
มื้อเช้าจังไดลูกจังไดจังว่าอันยาเลดมาเล่นน้ำเนาะมื้อเช้านี่เนาะ
จ้าจ้า
มันก็ออกมาจากอันต้นไม้ใหญ่ๆอยู่หน้าเฮียนนั่นล่ะเงาไม้ใหญ่อยู่หน้าเฮียนล่ะ
จ้า
อัน เฮาสิเลขตัวไหน393
อืม
ฮอดก็บ่กลับหัวเอาจักเม็ดยังวะ
แต่เก่ามันบ่ค่อยบอกว่าแม่นติน้องแท่น
บ่เคยบอกไผเลย
น้องแท่นบ่ค่อยบอกเด้เนาะ
แม่น
แต่รู้ว่าน้าจอยถืออยู่20 บาทดีใจน้ำเด้อค่ะแต่ว่าก็บ่รู้ว่า FC สิโชคดีบ่นะคะเพราะว่าเลข09นี่ซึกว่าจะซื้อได้เนาะ
แม่นซื้อได้ค่ะบ่อัน
บ่ดังบ่อันมันบ่ติด8เนาะ
แม่นค่ะ
นะคะถ้าผู้ใดโชคดีก็จังมาซอยค่ะกับเขาน้าจอยเด้อค่ะมาปันหลังวิวว่าน้าจอยถือบ่นะคะสังเกตดีๆคลิปน้าจอยมันจะเข้าคลิปแรกตลอดเลยเนาะ
ค่ะ
คลิปโค้งสุดท้ายบ่ค่อยเข้าเนาะ
แม่น
เพราะว่าคลิปโค้งสุดท้ายถ้าจำว่าผิดปลา3โตได้เนาะ
อืม
ตี73 มันออก
เออมันออก63จังซั่นเนาะ
แต้มเดียวนึงเนาะ
บ่ซั่นสิถึกทั้งบนทั้งล่างซั่น
อ๋อแต่ว่าเจ้าซื้อ73อยู่แม่นบ่
แม่น
ซื้อ73กับ09 ก็เลยถือข้างล่างข้างบนบ่ถือแต้มเดียวเนาะเอาไหมเอาไหมนะจอยฝันไหมเด้อ
แม่น
<laughs> อีกจัก2-3มื้อเดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์ใหม่เพื่อ FC เพิ่นโชคดีเพื่อเพิ่นปันค่ากับข้าวมาให้นะคะ
ค่ะ
จะเอาไปต่อกันกับคลิปพ่อใหญ่อัน พ่อใหญ่พ่อสุกเพิ่นจับปิงปอง
อืม
ปู่ขาวก็ให้09ล่างตั้งแต่ต่องวด
ผู้ใดเฮ็ดหยัง
79ตัว
งวดวังหัน79ยี่สุกก็ถูกเนาะ บัดงวดนี้ก็มาถืกนำปู่ขาวไปอีก09โอ้ย ถืกจักงวดแล้วนี่ต่อกันมานี่
สองงวด
สองงวดแล้ว หังบ่ได้หลายบ่เกิน100แม่นบ่
อืม
พอท่องสุกซื้อถือเรื่อยๆนะคะบ่เกิน100นะคะเพิ่นซื้อเพราะเป็นสีสันบันเทิง
งวด97ก็ถือ งวดมันออก97จากจุงวดเหรอฮะ
มันออก097อยู่งวดหนึ่ง
เออว่าท่านหลายงวดเด้
บ่ออกบ่คันโดน 097เราล่าสุดนี่มันมาออก79มันมาออก979เนาะ
อืม อืม
เอาออก97ยามใดนี่ถูกซุงวดบ่พอสุก
อืม
คอนเป็นเลขบ้านแม่นบ่
เลยไป
คันเลขสิออก79 97ยามใดสิฝันเกี่ยวมันบ่
ว้าวหัวตะฝันนี่ละหัวต้องหัน ช่วงว่าเจ้าของเป็นงานมันเลยประกาศสิหลาย
อ๋อยันบ่ถูก
อืม
แต่ปานนั้นก็ยังถูก79อยู่งวดนี้ก็ยังมาถูก09เลขปู่ขาวอีกอยู่โอ้พี่น้อง ไปนำกันแท้ๆเพิ่นว่า อิหยังคนบ่มีดวงเนาะ
อืม
ไปนำกัน3คน พอท่องสุข กับนนทิยากับพอยอดว่อน พอท่องสุขถือผู้เดียวพอยอดว่อนเป็นหยังคือบ่ถือฮู้บ่ ซื้อ90เพิ่นให้09แต่ว่าเพิ่นไปซื้อ90จมอยู่หั่นล่ะนอนอ้อยๆอยู่หั่นล่ะบ่ถือว่าบ่ได้กลับเลขเพิ่นให้09ตรงๆบ่ไปซื้อ90เลขปู่ขาวมา อันบัดนี้ก็ไปเบิ่งเลขของพอจำเนียนพอจำเนียนนั่นให้909เนาะงวดว่าหันมันถือ979งวดนี้เพิ่นเลยว่าบ่ต้องซื้อหลายคู่ซื้อหางเดียว909พอยอดว่อนก็ยังไปซื้อ90เขาเจ้าให้09แต่ว่าเราบ่มักเราไปซื้อ90ว่าอันกบอยู่ทางกลแหม ก็บ่ถูกแล้ว เลขหางเดียวอยู่แต่ว่าเราบ่กลับเราเขาเจ้าให้ตรงๆแต่เราไปกลับเลขเขาเอิ้นหยังพอสุขคนบ่มีดวงเลยเนาะ <laughs> ข้างไว้ๆอยู่หนูเลยขับรถผ่านเลยหนูบ่แวะเลย เห็นแล้วจมเดี๋ยวมื้ออื่นไปขอแนวทางกับปู่ขาวน้ำกัน